รอด้วยหนูรอด้วย รอก่อนมานี่ ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้านพิเชษกัน น่าซื้อไปปล่อยมากเลย
ไซส์เล็กแล้วครับผม
นี่มันว่ายน้ำแค่ยังไงนี่
ลูกมัน
มันน่าว่าว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งจริง
ตัวใหญ่ๆเลย ย่างได้ให้ฝานเปิด
เอาสักโลหนึ่งแล้วกัน
ถือว่าเป็นของแปลกเลย
โอ้เสียดายไม่ได้ปูอ่ะปูเล็กไปหน่อย
อันนี้ครับผมวัตถุดิบของเรานะครับ380 บาทแต่ว่าเราได้เยอะมากเลย380 บาทนะครับ
หมดเลย
ส่วนปูไม่ได้วันนี้เดี๋ยวเอาวัตถุดิบนี้ไปทำให้ ไปกับปิงได้ชิมนะครับ เดี๋ยวก็กลับนะ มาเดี๋ยวก็กลับตรงนู้น เอาไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวบอกเราลืมไฟแช็ก
มีอยู่ในถาดครับอยู่ในถาด ผมรู้บ้างใครเป็นใครลูกเสือ101ต้องมาแล้ว นี่ดีนะผมเรียนรอดอมา
จริงเหรอพี่
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้เราทำเมนูอะไรครับอันนี้ปลากระบอก
อันนี้เป็นปลากระบอกต้มส้มใส่ใบส้มมากนะ
ปลากระบอกที่นี่แปลกนะตัวอ้วนและสั้น
ครับ
ไม่เหมือนฝั่งอ่าวไทยฝั่งอ่าวไทยตัวเรียวๆยาวๆ
ยาวๆใช่ไหม เดี๋ยว เอา ก้านกล้วยเป็นกีตาร์ เอาดอกจำปาเป็นพวงมาลัย
เราจะเผาปลาตัวนี้ ยอด
ไปลาลูกพายด้วย
หน่อทือฮะ
นอทือ
ภาษาใต้เรียกหน่อกระทือหน่อทือ
นอกระทือเอาใบห่อแล้วก็ย่างปลา
ใช่แต่เราจะใช้ใบมันเพราะว่าเราจะได้ความหอมของสมุนไพรของ ใบทือด้วย
โอเคอ่ะไป
ครับผมตัดไปเลย
จัดไป
ครับ อ่ะพี่ ได้เลย
โอ้เปียก ได้มาแล้วไปห่อปลา ระหว่างนี้เรานั่งพันปลาไปด้วยนะแล้วก็คุยกับพี่เชษไปด้วยพี่เชษผู้ประสบความสำเร็จด้วยดินสอแท่งเดียว ใช่ไหมครับพี่เชษผมพูดถูกไหม
ถูกครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเติมอีกหน่อยนะฮะ
ว่า
ผมต้องขอเติมคำว่าอดีตนักโทษลงไปด้วยครับผม
อ๋อ
อดีตนักโทษผู้ประสบความสำเร็จได้ดินสอเพียงหนึ่งแท่ง
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้
ครับผม พอพูดคำว่าอดีตนักโทษพี่ไม่อยากคบผมเลยใช่ไหม
ผมจะวิ่งอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ผมจะวิ่งแล้วขาสั่นไงไม่ทันจะไปไงเดี๋ยวเรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆพี่เชษนะผมอยากรู้เหมือนกันพี่ทำไมถึงประสบความสำเร็จยังไงด้วยดินสอด้ามเดียวนี่
ครับ อายแล้ว ได้ครับผม ครับผม
ไหนพี่เล่าหน่อยพี่เล่าหน่อย
อ่ะ
ให้ FC ผมรู้จักพี่หน่อย
ครับจริงๆเรื่องผมเนี่ยมันยาวนะพี่ตั้งแต่ อุทัยธานีมาถึงพังงาเลยนะผมจะบอกให้มันยาวมาก <laughs> หลายร้อยกิโล
ถ้ามันยาวขนาดนั้นเราเล่าถอยหลังไหมจากเอาหลังมาหน้าเลย
ได้ได้ครับ
นี่ผมพันถูกไหมเนี่ย
อ่า
อันนี้คือต้องถามเชฟนะเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าผมพันถูกไหมเนี่ย
ครับผม ถูกครับถูกมันก็
อันนี้คือใบทือเราเอามาพันปลาให้มันหอมๆ
ใช่ใช่มันจะหอมจริงๆเราหาใบกล้วยไม่ได้ แต่ว่าเราก็ได้ใบทือมาให้ความหอมธรรมชาติครับ
โอเคใช้แทนกันได้อ่ะเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน
เดี๋ยวมาเข้าเรื่อง เดี๋ยวมาเข้าเรื่องผม
เข้าเรื่องว่าพี่เชษยังไงนะไหนลองเล่ามาสิ
เขาเรียกผมว่า พิเชษนาเอก
พี่เชษนาเอก
อดีตนักโทษผู้ประสบความสำเร็จได้ดินสอเพียงหนึ่งแท่งนะครับ เรื่องราวของผมเนี่ย มันเกิดมาจาก ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อืม
ครับผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนื่องจาก ผมเติบโตมาจากครอบครัวที่มันยากจนน่ะ
แล้วยังไงบ้าง
จน คือจนแล้วก็ครอบครัวแยกทางกันพ่อไปทางพ่อไปนครนายกแม่ไป สุพรรณบุรี
เออ
ครับไปคนละทาง
ไปคนละทาง อันนี้มุกเหรอ ไม่ สะกิดบอกผมหน่อยเอาเท้ามาเขี่ยผมหน่อยว่ากำลังจะเล่นมุกแล้วกำลังจะเล่นมุกแล้ว
ครับ พ่อไปทางแม่ไปทาง
อ๋อโอเค
ก็แยกทางกัน
ไม่ทันว่ะเมื่อกี้
ผมก็เลยไม่รู้จักคำว่าครอบครัวเพราะผมเติบโตมากับปู่กับย่า
ครับ
ปู่ย่าเลี้ยงผมมา
อ่า
ครับผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับตั้งแต่ตัวเท่านี้เนี่ย
อ่า
ครับ
อันนี้
เติบ
งดหรือเปล่า
อะไรไม่รู้เท่านี้
เล็กอันนี้ก็เล็กเกิน
ไม่รู้อะไรเท่านี้ผมเติบโตจากปู่กับย่านะพี่ปิง
ครับ
นะครับปู่ย่าเลี้ยงมาแล้วก็ผมไม่ได้เรียนผมไม่ได้รับการศึกษาครับ
อ่า อ่า
ผมจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่6
ครับ
ก็ชีวิตในวัยเด็กของผมเนี่ยผมก็เลยต้องเล่ร่อนทำงานไปทั่วแล้วก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวตั้งแต่อายุ12ปีผมเริ่มทำงานเลย
อ่า อันนี้เริ่มดราม่าแล้วนะรายการตลกเราเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเอามานำเสนอเพราะว่า
<laughs> ได้เลย
ชีวิตของวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็ชีวิตของเด็กที่เคยเกเรคนหนึ่งเนี่ย
อ่า
อยู่เติบโตมาจาก
ได้ให้ข้อคิดน้องๆให้ข้อคิดน้องๆครับ
ใช่เติบโตมาจากสังคมแบบไหน สังคม แบบไหนจึงทำให้เขาได้เป็นคนเลวและทำให้เขาได้เป็นเด็กเกเร
อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่สังคมมันไม่ได้อยู่ที่หมู่บรรดาเพื่อนฝูง
อืม
มันไม่ได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตมา
อยู่กับอะไรฮะ
มันอยู่ที่ใจเราเอง
นี่มันหล่อมันหล่อตรงนี้แหละมันหล่อตรงนี้ผมปูให้แล้วนะเนี่ย
ใจเราเอง <laughs> มันอยู่ที่ใจเราครับว่า
นี่ผมมันกับการย่างปลาผมมากเลยเนี่ยห่อปลามันเลยเนี่ย
ครับมันอยู่ที่ใจเราว่าเราอ่ะจะทำสิ่งนั้นไหมเพราะเรารู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนั้นมันเลวสิ่งนั้น มันไม่ได้ทำให้เรา เขาเรียกอะไรเดินทางไปในทางที่ดีที่ถูกต้องแต่เราก็ไปทำสิ่งนั้นเพราะใจเราเองมันไม่มีใครพาเราไปพี่ปิง
ถูกต้องครับ อย่าโทษนั่นโทษนี่
ใช่ครับเชื่อไหม ชีวิตของ
ไม่เชื่อเอาเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้
<laughs> เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ผมก็ยิงมุกสเปซสปะดีนะ
ตอนที่ผมเริ่มเป็นเชฟเนี่ย
อ่า
ก่อนหน้านี้นะผมเป็นผู้ช่วยกุ๊กเขาอะทำงานร้านอาหารไปทั่วเลยพี่ปิง
ครับ อ่า
ไปทำที่ไหนเขาก็ไล่ออก
ทำไมอ่ะ
ดื้อ
เอา
ดื้อเกเรครับเขาด่าหน่อยเราก็ ด่ากลับแล้วก็ใช้ความรุนแรงเพราะเรา
อ่ะอ๋อเฮ้ยไม่เหมือนบุคลิกพี่ตอนนี้เลยนะ
ใช่ครับเพราะ
คนละเรื่องเลยนะ
ว่าเราไม่มีเขาเรียกอะไรในความดื้อของเรานะเราไม่มีทัศนคติเราไม่มีความคิด
ครับ
เราคิดเองไม่ได้เราก็ยืมความคิดของคนอื่นเข้ามา
อ่า
คิดว่า ชกเขาแล้วใช้ความรุนแรงแล้วมันจะจบด้วยดี
โหเมื่อก่อนพี่เกเรอย่างนั้นเลยนะ
เกเรมาก
โอ้โหใส่เลยอ่ะ
ใครว่าอะไรไม่ฟัง ครับ พี่มาว่าผมนะ
โอ้ เงียบเลยผมงานนี้ ผมเงียบเลย
ผมเลิกแล้วผมเลิกแล้ว ครับผมถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมานั่งกับผมแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
อืม ทำไมอ่ะเพราะ
เพราะว่า อะไรวะลืม
คิดไม่ทัน <laughs> ผมเห็นปูมาแล้วไง
ผมกะแล้วพี่ต้องถาม
ก็ผมเห็นปูมาแล้วผมกะว่ามีมุกในใจไงผมก็เลยใส่ให้ไง
โอเคโอเค จริงๆแล้วอ่ะผมจะไม่ค่อยได้คบคนง่ายๆ
อ่า
ครับผมจะคบเฉพาะเพื่อนที่เขา
รวยๆหล่อๆไฮโซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนที่มันเกเรเกเรด้วยกันเพราะว่าเพื่อนที่เขามีความคิดที่ดีและไม่เกเรเงี้ยเขาไม่อยากอยู่กับเราเพราะเขาเห็นว่าเราเกเรแล้วเขาก็จะออกห่าง
อ่า อืม
เราก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เกเรด้วยกัน
อ่า
ครับก็ผมก็เลยมีแต่เพื่อนเกเรแล้วก็เกเรมาจนอายุ 21 ปี ชีวิตที่ ในวัยรุ่นของผมเนี่ย
ครับ
ครับผมก็ทำงานไปทั่วแต่เกี่ยวกับวงการการทำอาหารเพราะผมชอบทำอาหาร
อ่า
ผมก็ไปเป็นผู้ช่วยเขาโอ้วันวันหั่นหอม หั่นหอมแสบตาหมดมันไม่ได้ให้เราทำผัดแกง
อ่า
ผมอยากจะไปผัดไปแกงไปทำอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่หน้าเตาอยู่กระทะปรุงอาหารไง
เขาก็ไม่ให้หั่นผักอยู่นั่นแหละวันๆ
หั่นแต่ผัก
อ่า
หั่นหอมแสบตาหมดวันๆเขาคิดว่าผมร้องไห้
อืม
ผมไม่ยอมไง
คิดว่าเราเรื่องเศร้าเยอะในชีวิต
ใช่ ผมไม่ยอมผมต้องฝึกผมต้องฝนผมต้องไปเป็นเชฟให้ได้
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็เลยเพิ่มผมก็ไปหัดทำไปหัดทำไปฝึกฝนตัวเองวันหนึ่งเนี่ยจนผมอายุ21ปีไปเลย
ครับ
ผมอายุ21ปี ผมไปติดทหาร
อืม
เป็นทหารเรือ
เอาไปทหารเรือตอนนั้นไปอยู่จังหวัดอะไรฮะ
ครับ อยู่จังหวัด ไอชลบุรีก่อน
ชลบุรี
แล้วก็มากรุงเทพครับผมแล้วก็มาย้ายมาที่พังงาแต่ก่อนที่ผมจะย้ายมาที่จังหวัดพังงาเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าผมหนีทหารมาเป็นเวลา1 ปี
อ๋อหนีทหารด้วย
ก็ในความเกเรของผมไง
อืม
ใครก็เอาไม่อยู่
โอ้โหขนาดหนีทหาร
ผมไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ พี่ผมไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ
แสดงว่าตอนที่อยู่ตอนนั้นก็โดนติดคุกทหารเป็นว่าเล่นเลย
คุกทหารผมก็เคยเข้า
อืม
ครับผมแล้วก็เขาขังจนเขาไม่อยากจะขังผมแล้วอ่ะ
โอ้โห โหดนะชีวิต
ผมเกเรผมดื้อ ที่ผมหนีทหารผมไม่มีตังค์ค่ารถกลับบ้านนะพี่
ครับ
แล้วผมทำไงไหม
ทำไง
ความเลวความเกเรของผมเนี่ยผมไปลักชุดเพื่อนๆน่ะ
ครับ
ชุดลายอ่ะชุดลายพรางอ่ะ
ครับ
เอาไปขายให้ชาวบ้านเพื่อจะเอาค่ารถกลับมา
โอ้โห
กลับมาคนเดียวไม่พอ ไม่พอนะพี่ ผมพาเพื่อนหนีด้วยเป็น10
เอาพระ ฮะ นึกว่าคนสองคน
เพื่อนเพื่อนหนีเป็น10
เพื่อนหนีเป็นสิบ
ครับผมเป็นหัวโจก
โอ้ยไล่ชื่อให้ผมฟังหน่อยได้ไหม10
วาง
คนนั้นออกอากาศไปเลยเอาอย่าขนาดนั้นเลย
ได้ฮะได้ครับ จริงๆผมจำไม่ได้หรอก
<laughs> เดี๋ยวเขาตามมาเก็บผม
ผมจำไม่ได้หรอก ผมจำไม่ได้ เพื่อนที่เป็นทหารด้วยกันน่ะ ไม่มีค่ารถกันหมดทุกคนเลย มันไม่ยากจะหาตังค่ารถอ่ะ
อืม
ครับ ไปเอาชุด ทุกคนมาที่กำลังตากเช้ามาทุกคนแก้ผ้าหมดเลยพี่ ไม่มีชุดใส่ <laughs> ไม่มีอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงไอ้คนที่อยู่ไงมาเจอผมแล้วมาเล่าให้ผมฟัง แผนการของมึงอ่ะ ชุดไม่มีใส่ตอนเช้าแก้ผ้าหมดเลย
โอ้โห
ผมไปเอาชุดมาไงไปขโมยชุดมาแล้วก็เอาไปขายเพื่อน10 คนได้กลับบ้านหมดทุกคน
10 คนได้กลับบ้านหมดทุกคน
ทุกคนผมส่งถึงหน้าบ้านหมด <laughs> ที่เหลือแก้ผ้าหมด
ที่เหลือคือแก้ผ้ากัน
ครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยผมต้องเสียแม่ไป
อืม
ก็คือแม่ผมเนี่ยเขา ป่วยเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมที่จะไปหาหมอจนอาการทรุดลง
ครับ
ครับจนอาการทรุดลงแล้วนี่แม่ก็เสียไปแม่ขออย่างหนึ่ง ให้ผมเนี่ยไปเป็นทหารให้จบได้ไหม
อ๋อ
ผมมานั่งคิดนะพี่ปิง
ครับ
ชีวิตคนเราใช้ชีวิตที่มันเละเทะเหลวไหลมาเยอะแยะมากมายไม่เคยทำอะไรให้แม่
อืม
จริงไหมพี่
อืม
จนวันหนึ่งแม่ต้องจากไปเราทำอะไรลูกผู้ชายทำอะไรให้แม่สักอย่างได้ไหม
อืม เลยตัดสินใจกลับเข้าไปมอบตัว
เนี่ย กลับไปเป็นทหาร
เป็นไงฮะตอนนั้น
ผมก็ถูกขัง
ผู้บังคับบัญชาเรา
ผมเขาบอก
ยิ้มยิ้มเลยไหม
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวมึงก็หนีอีกมึงจะมาทำไมอ่ะ
แล้วเราบอกเขาว่า
ผมบอกผมไม่หนีแล้ว ผมจะเป็นให้จนจบเลย
อืม
โอเคเขาไม่ขังผมฮะ
ขังกี่วันตอนนั้นขังกี่วัน เขาไม่ขังด้วย
ครับก็คือถือว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่ผมได้รับวันนั้นแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันคือโอกาส
โอ้เขาหยิบยื่นโอกาสให้นะ อ่า
ครับเขาให้ผม ณวันนั้น ผมก็เลยมาเจอกับคนคนหนึ่งที่เขาเข้ามาในชีวิตผม
อืม
ผมก็มาเจอแฟนในระหว่างที่ผมเป็นทหารผมก็เลยไม่หนีเพราะอะไรติดหญิง
อ๋อ
โอ้
<laughs> หนีไม่ได้อีก
ดีได้พี่ผมติดหญิง
โอ้เป็นจำเลยรักอีกนะตอนนั้นอะ
ผม ก็คือผมไม่เคยมีแฟน ผมไม่เคยมีคนที่รักผมที่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ผมจะมีแต่เพื่อน
อืม
ครับผมก็มีแต่เพื่อนฝูงเพราะว่าผมไม่รู้จักคำว่าครอบครัวผมก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนคือครอบครัวของผม
อืม อ่า
ผมจะแค่นั้น
อ่า
อยู่มาวันนึงผมก็มารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามอบความรักให้กับผม เขาดูแลผม ผมก็เลยคิดว่า เขาก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตของผม
อืม
ชีวิตผมก็เลยเริ่มที่จะเปลี่ยนก็คือจากที่เราให้เวลากับเพื่อนมากอยู่กับเพื่อนมากวันหนึ่งเราก็ได้มีเขาคนนี้เราก็คือเข้ามาอยู่ในชีวิต
อืม เป็นสิ่งแปลกใหม่เลยนะ
ครับผมกับผู้หญิงนี้มากกว่าอยู่กับเพื่อนทีนี้เราก็เลย
อืม อืม
มีคนเหมือนมันมีคนที่ดึงเรามาอยู่ในทางที่ถูกกับพี่ปิง
อืม
ครับผมเชื่อไหมชีวิตของผมผมคิดว่าผมเนี่ยจะมาเป็นทหารจนไม่สามารถที่จะเป็นจนถึง2 ปีจนปลดอ่ะ
อืม
แต่ผมก็เป็นให้จนปลดทหารเลยนะ
โอ้โห
ครับผมทำเพื่อแม่ไง
อืม
มันถือว่าเป็นความสำเร็จ ครั้งแรกของผม ครั้งยิ่งใหญ่ด้วย
ชิ้นแรกในชีวิตที่เราได้ทำสิ่งที่ประสบความสำเร็จละ
ใช่ ใช่ครับผมแต่พอผมปลดทหารเสร็จแล้วนะผมก็สมัครงานโรงแรมแล้วผมก็ได้เป็นเชฟ
โอ้โห อืม
ผมได้เป็นเชฟทำงานอาหารด้านการโรงแรมเลย
โอเคแจ่มมาก
ใหญ่โต ครับผม
โอ้โหความพยายามสูงมาก
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าชีวิตของผมเนี่ยหลังจากที่การเป็นเชฟแล้วมีครอบครัวเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงผมรู้จักครอบครัวแล้วหรือยัง
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ผมหิวมากเลยพี่ปิงผมขอเล่าตอนเช้าได้ไหม
เรา ไปกินกันก่อน
ใช่ผม
ต่อ episode ต่อไปอันนี้จะเล่าเข้าสู่เรื่องของเรือนจำละ
ครับผม จะเข้าสู่ขบวนการที่ผมเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายและพาครอบครัวเข้าไป
มีแต่อย่างนี้แล้วใช่ไหม อ่า
อยู่ในสิ่งที่มันเลวร้าย
อ่าโอเค
เดินไปทางที่ผิดอีกครั้งและ
โอเค
ยิ่งเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
กดติดตามไว้ไปเจอกัน
ครับผม
EP ถัดไป
ครับผมตอนเช้านะพี่เดี๋ยวตอนนี้ผมไปขอกิน
โอเค แจม
อาหารก่อน
ไป บาเรา ได้แล้ว ได้เวลาย่างแล้ว
อันนี้ก็ คิดว่านะน่าจะสุกปลานี่สุกง่าย อันนี้ไม่ต้องนี่
ใบทือ
ไม่คือ เอาไปสองอย่างก่อนก็ได้
ครับ
โอ้
โอ้โห
วิ่งมาตัวโด
ดูดูดู
ขาวน่ากินมาก
ดูดูนี่ปลาพังงาต้องอย่างนี้
นี่ครับ ตักนี้เลยฮะ
อื้อหือ
ก่อนกินนะครับชอเชษชวนชิมขอแนะนำว่า
ครับ
เป่าก่อน
อ๋อ
เราก็จะกินแบบบ้านๆแบบนี้เลยฮะ สไตล์แคมปิ้งนะครับผม
อื้อหือ
รอยนัด นี่ฮะโอ้โหปลากระบอกของเรานะครับสดมากนะครับผมปลากระบอกจากบ้านเกาะนก
ที่ต้องกินพร้อมกับใบส้มม่านะ
ครับผม
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
ธรรมชาตินะครับเปรี้ยวแบบธรรมชาติ
3 2 1ไป
โอ้ยร้อน
กลมกล่อม กลมกล่อม
ร้อนผมเอาไหมพี่เป็นไงฮะ
กลมกล่อม
พี่เป้งพี่เป้ง โอ้
อะไรมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
มาแล้วไปหาหอยมา
หอยอะไรครับเนี่ย
หอยกัน
หอยกันหันกอย
เอ้ย
โอ้โหตัวใหญ่นะ
หอยกันย่าง นี่ครับผม กินหอย ชอบกินหอยไหมพี่
กินฮะ
ชอบ
นึกไม่ออกเลยจะเล่นมุกอะไร
แล้วเวลาก่อนกินทำไง
ดม
เป่า
อ๋อ
มันร้อน โอ้
เบ้านะ
<coughs> ใครก็ดมกันเลยก่อนกินก็ต้องเป่าก่อนมันร้อนพี่
เฮ้ยเราแสดงว่าผิดวิธีมาตลอดนะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับอันนี้เราราดน้ำจิ้มในนี้ได้เลยฮะ
นี่ เราน้ำจิ้มราดลงไป
นี่ครับ หอยกันสดมาก หอยกันแห่งบ้านเกาะนก
หอมหวานไร้สารตกค้าง อร่อย
หอมนะ
เป็นไง
แล้ว สดแล้วกรุบไม่เหนียว
ไม่เหนียวด้วย
ไม่เหนียวครับ
กำลังดีเลยกำลังดีเลย
ครับผมไม่เหนียว
ให้ดูตัวใหญ่แค่ไหนให้ดู นะ ไปผมพาไปดูว่า คืนนี้ เรากับทีมงานเราทั้งหมดจะนอนที่ไหนกันนี่นะครับ อันนี้เลย จัดไปเลยคนละหนึ่งหลัง ตรงนี้ด้วย โอ้ นี่นะ เป็นไงล่ะ ที่สำคัญคือนอนฟังเสียงกบ F F F อันนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะในคืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามีไปล่องแพ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งพูดคุยกับพี่เชษต่อ EP 2นะไปติดตามกันดูนะ ฟังเดี๋ยว โอ้โหกำลังฟินเลยอ่ะ